เราคงมีปัญหาอยู่ซึ่งเราเคยเล่าไปแล้วนะครับเรื่องของวัวนะครับแล้วก็เนื้อวัวราคาตกต่ำแล้วก็วัวล้นประเทศ
อืม
นะครับแล้วก็ล่าสุดกัมพูชาก็แล้วเราก็มีโรคแอนแทรกขึ้นมาอีก
สั่ง สั่งระงับเลย
ครับผม
ลาวด้วยนะคะ
ยอดขายตกจากวันละร้อยโลเหลือสิบโลเขาบอกแบบนี้แม่ค้าพ่อค้านี่คือสะท้อนจากเขียงนะฮะยังไม่รวมที่ส่งออกแล้วก็ต่างๆแม้ว่าวัวคนที่เลี้ยงวัวถ้าโดยทั่วไปจะไม่ได้ถ้าไม่ถึงขนาดเป็นฟาร์มจะไม่ได้เดือดร้อนคำว่าไม่เดือดร้อนนี่แปลว่าไม่ต้องรีบขายรอปีหน้าค่อยขายก็ได้เมื่อราคาดีแล้วปล่อยให้มันกินหญ้าตามทุ่งแต่ปัจจุบันประเทศเราเป็นประเทศแห้งแล้งที่ไม่สามารถปล่อยวัวปล่อยวัวตามทุ่งได้และไปกินหญ้าให้รอด
แล้วเราก็สั่งอาหารมา
ใช่และค่าอาหารก็สูง
แล้วเนี่ยมันก็ต้องไปให้พ้นแล้งอีกนึกออกปะแล้วหน้าฝนก็ต้องเอาวัวขึ้นหนีน้ำอีกอะ
ครับก็ปศุสัตว์แหละฮะก็ไปแก้แล้วกันนะฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็คุยกันคุณก็บอกว่าไม่มีแอนแทรกควบคุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตูมขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าเร่งฉีดวัคซีนก็ผมไม่รู้ว่าคุณวางใจเกินไปหรือเปล่าสัปดาห์ที่แล้วผมสัมภาษณ์เขาในรายการอีกแล้ว
สงสาร อืม อืม
ตั้งแต่เรื่องนี้สัมภาษณ์ล่วงหน้าเลยไหมราวกับเห็น
อืม
แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆว่าอ้าวเหรออ้าวไหนว่าเอาอยู่ไง
ก็ตอนนี้มันก็พอมันเหตุมันเกิดแล้วอะเราก็หาทางป้องกันและอย่าให้มันเกิดซ้ำอีกก็แล้วกันนะคะ
อืม Green Morning Show.